คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยธกสกันก่อน เออเดี๋ยว เดี๋ยวฟันออมสินให้ลืม คลิปที่แล้วลืม ออมสิน ฟัน เลขศูนย์นะครับ นี่คือตัวฟัน ฟันตัวเดียวคือเลขศูนย์ออมสิน เอามาดูธกสกันก่อน มาดูเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว ผมจะลงคลิปเดียวให้จบเลยนะครับหวยธกสกับหวยออมสิน เพราะว่าไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ จะลงเลขเด่นสองตัวแล้วก็จะฟันตัวเดียวให้ด้วย สูตรนี้คือเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว สูตรมีอยู่ว่าสิบบนบวกหน่วยล่าง แล้วก็บวกเก้าคงที่ เราก็จะได้ตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว สิบบนคือเลขห้าหน่วยบนคือเลขสี่หน่วยล่างไม่ใช่หน่วยบนสองตำแหน่งนี้นะครับสิบบนหน่วยล่างห้าบวกสี่ได้เลขเก้าก็ใส่เลขเก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดก็ใส่เลขแปดงวดต่อมาเลขเด่นของเราเข้าไปที่เลขเก้านะครับต่อไปหนึ่งบวกสามสองตำแหน่งนี้นะครับสิบบนหน่วยล่างหนึ่งบวกสามไม่ใช่สองบวกสามหนึ่งบวกสามได้เลขสี่สี่บวกเก้าคงที่ได้สิบสามงวดต่อมาเข้าที่เลขสามเข้าที่เลขสี่ มาครบบนล่างเลยนะครับ ต่อไปสี่บวกสอง คือสองตำแหน่งนี้ สี่บวกสองได้เลขหก ก็ใส่เลขหก หกบวกเก้าคงที่ ได้สิบห้าก็ใส่เลขห้า งวดต่อมา เข้าที่เลขห้า บนล่างเลยนะครับ ต่อไปห้าบวกหนึ่ง คือสองตำแหน่งนี้ ห้าบวกหนึ่งได้เลขหก หกบวกเก้าคงที่ ก็ได้เลขห้า งวดต่อมาเข้าตำแหน่งเลขห้า ต่อไปงวดวันที่สิบหกเมษา จะได้เลขเด่นตัวไหน สี่ บวกศูนย์ คือสองตำแหน่งนี้ สี่บวกศูนย์ก็ได้เลขสี่ สี่บวกเก้าก็ได้เลขสาม รอผล สิบหกเมษา หกหก เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว คำนวณได้เลขสี่และเลขสามนะครับ ธกส สิบหก เมษ เมยอ หกหก ได้เลขเด่น เลขเด่นอะไร ได้เลขเด่น เลข สี่และเลขสาม เลขสี่ เลขสามนะครับ สูตรที่สอง จะมีเลขศูนย์เลขเก้า สูตรที่สาม จะได้เลขหนึ่งและเลขห้า แอดดึงออกมาสามสูตรนะครับ เดี๋ยวไปดูฟันตัวเดียวกันก่อน คอยดูว่าแอดจะมาฟันตัวไหนให้ สูตรฟันตัวเดียว เอามาดูสูตรฟันตัวเดียวของธกสนะครับ สูตรมีอยู่ว่าสิบบนบวกสิบล่าง ได้เท่าไหร่ก็ไปบวกสี่คงที่ สิบบนคือเลขห้า สิบล่างคือเลขศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้เลขห้า ห้าบวกสี่ ได้เลขเก้า ก็ใส่เลขเก้า งวดต่อมาเข้าที่เลขเก้า สูตรของเราก็ถูกต้องนะครับ ต่อไปหนึ่งบวกเก้า หนึ่งบวกเก้าได้เลขศูนย์ ได้สิบลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ คงที่ ก็ได้เลขสี่ งวดต่อมา ฟันตัวเดียวของเราเข้าที่เลขสี่นะครับ สูตรของเราก็ถูกต้องนะครับ ต่อไปสี่บวกสาม สี่บวกสามคือสองตำแหน่งนี้นะครับ สิบบนกับสิบล่าง สี่บวกสามได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ได้สิบเอ็ด ลงท้ายเลขหนึ่งก็ใส่เลขหนึ่ง งวดต่อมาเข้าที่เลขหนึ่ง ก็ถูกต้องนะครับ ต่อไปห้าบวกห้า ห้าบวกห้าได้เลขศูนย์ คือสองตำแหน่งนี้ ห้าบวกห้าได้สิบลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ ก็ได้เลขสี่ งวดต่อมา เข้าในตำแหน่งเลขสี่ ของเราก็ถูกต้องนะครับ ต่อไปสี่บวกห้า คือสองตำแหน่งนี้ สี่บวกห้าได้เลขเก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม ก็ใส่เลขสาม รอผล วันที่สิบหก เมษายนหกหก สูตรเด่นของเราเลขสาม จะมีไหม นี่คือสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวของเรา ก็ฟันไปที่เลขสามเลยนะครับ เลขสี่คือตัวรอง จับชุด สามศูนย์สามเก้า สามหนึ่งสามห้า สี่ศูนย์สี่เก้า สี่หนึ่งสี่ห้า ฟันไปที่ เลขสามนะครับ ฟันเลขสาม คือตัวนี้ติดดาวไว้เลย เพราะว่าสูตรคำนวณเราตัวเด่นได้เลขสาม ตัวเดียว แอดจะลงแค่คลิปเดียวนะครับหวยออมสินกับหวยธกส เพราะว่าไม่ค่อยมีคนดู ถ้าสมาชิก ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลย เพราะว่าจะไม่ลงอีกแล้ว ลงคลิปเดียว จบสรุปเลยคือเลขสาม ส่วนใครจะดูหวยลาวหวยฮานอยก็ช่องนี้เลยอ้ายเซียง Channel หรือกดลิงก์เขียวๆ ใต้คลิปแอดจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิป มันจะดึงเข้าช่องนี้ทันที อ้ายเซียง Channel วางให้ทุกวันหวยฮานอย ใครจะเข้ากลุ่มก็ add ไลน์ตามนี้นะครับ เอส เค หนึ่งสองสามแปดแปดแปด ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย